FM 105 Smile Thailand
สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนมาเมื่อวันอังคารครับ
โอ้อยากชวนคุณว่าไปด้วยจังเลยไป้ระนองไปอาบน้ำแร่
โอ ยป่วยอย่างนี้ โอ
สองครั้ง2
้
วันเลย
น่าอิจฉา
อาบท่ามกลางแสงจันทร์ก็มีนะคะเนี่ยโอ้โห
โอ้ น่าอิจฉาริษยาอย่างแรงตอนนี้ตาร้อนไปหมดแล้วพี่บุญรัตน์แต่ว่านี่แหละผมเองก็แอบเป็นหวัดซะก่อนเป็นหวัดเพราะความที่ประมาทฮะไปทานถั่วใส่ในก๋วยเตี๋ยวถั่วมันคงมีเชื้อราพี่บุญรัตน์คือถั่วบางทีมันก็ไม่ดีเราไม่ได้ดูใช่ไหมปกติไม่เคยใส่ปรากฏท้องเสียพอท้องเสียเสร็จภูมิมันตก
โอ้โห
ภูมิตกโอ้โหท้องเสียหลายหนมากฮะแล้วภูมิตกภูมิตกก็เลยอากาศเปลี่ยนก็เลยเป็นหวัดแหมมันประจวบเหมาะหลายอย่างเสียงก็เลยมีอยู่แค่นี้พี่บุญรัตน์แต่ฟื้นแล้วฮะเขายังชั่วหมดแล้วครับพี่บุญรัตน์เลยไม่ได้เลยต้องอิจฉาคนไปอาบน้ำแร่เลยดูสิ เดี๋ยวของเราก็จะมีนะพี่บุญรัตน์
แต่ไปเจอฝนตกไม่ได้เจอลมหนาวแบบกรุงเทพแต่ไปเจอฝนตกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรคือตกทั้งวันวันแรกไปตกทั้งวันวันที่สองตกทั้งวันสามกับสี่นี่ยังมีแดดอยู่
อ่า อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
นะคะแต่เราก็เที่ยวแบบพวกเราคือ
ฮะฮะ
จะเน้นเรื่องกิน <laughs> นะคะแล้วก็เที่ยววัดเที่ยวอะไรพวกนี้แบบไม่สมบุกสมบันมากเกินไป
อ่าอ่า อืมอืมอืม
แต่ได้ที่เที่ยวเยอะแล้วก็ไปดูบ้านของต้นบรรพบุรุษณระนอง
ครับ
ซ่งเป็นพ่อของ
อ๋อเออึ
เจ้าเมืองสงขลาที่เราไปกัน
อ่าอ่าอ่า
นะคะ แซ่คอ
ครับครับ
นะคะ พวกนี้ออกมาก็เราก็ได้เห็นประวัติศาสตร์นิดๆแล้วก็ ระนองนี่เป็นเมืองรองที่น่าเที่ยวมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
บ้านเมืองสงบแล้วที่สำคัญคืออาหารอร่อยทั้งนั้นเลย
อืมใช่ฮะ
นะคะไปกินอาหารเขาอะไรทุกอย่างกินแล้วเนี่ย4 วันนี้ไม่รู้70-80 จานอ่ะ
โอ้
สั่งมาแบบอาจจะมากกว่านั้นแล้วก็ที่สำคัญคาเฟ่ก็เยอะมาก
อ๋อ
คาเฟ่ท่ามกลางบรรยากาศคือระนองนี่อยู่ใกล้ทะเลมั้ง
ฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นคาเฟ่แต่ละแห่งที่ตั้งเนี่ยจะอยู่เหมือนคล้ายๆกลางป่า
ครับ
แล้วมีลำธารไหลผ่านทุกแห่ง
อืม ฮ่า
นะคะ
ฮ่า
แล้วก็มี ที่เป็นเหมือนกับที่เป็น คั่วกาแฟเองเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อฮะ
ด้านกาแฟแล้วเขาเนี่ยมี เอาเป็นแห่งแรกเลยเถอะคะเอาดอกกาแฟมาทำเป็นชาแล้วหอมอร่อยมากเลยซื้อมา
ครับ อ่าโอ้ get ฮ่าฮ่า
นะคะ แบบเราไม่เคยเห็นที่ใครเอาดอกกาแฟ มาทำเป็นชา
อืมอืมอืมฮะเดี๋ยวนี้เมืองรองประเทศไทยนี่คือหมายถึงเมืองที่ไม่ได้เป็นเมืองสุดฮิตอย่างอ่ะเชียงใหม่เนี่ยเราไม่งงนักท่องเที่ยวก็เยอะแยะอยู่แล้วเมืองรองๆเดี๋ยวนี้กลายเป็นที่ที่แปลกหูแปลกตาสำหรับคนที่ไม่เคยไปนะพี่บุญรัตน์เนี่ยเล่าถึงระนองผมนึกไม่ออกว่าผมไประนองมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หรือเคยไปไหมเนี่ยผมพยายามนึกอยู่
นะคะ
<laughs> แต่พอพูดถึงณระนองก็นึกได้ว่าเออน่าจะเคยไปนะเพราะว่าจำได้อยู่เออจำได้อยู่แต่ว่าไม่คุ้นมันต้องนานแล้วล่ะพี่บุญรัตน์ครับ ทีนี้กลับมาในเรื่องที่เราค้างกันวันนี้ก่อนจะไปเรื่องอื่นพี่บุญรัตน์มันเพิ่งมีข่าวระเบิดที่ ที่ตรง Rainbow Bridge ที่แคนาดา ที่ตรงไนแองการาฟอลอะฮะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะคือตำรวจเขายิงคนร้ายด้วยนะคะเหมือนกับว่าเป็นระเบิดออกมา
ครับ ฮะ
นะคะ
ฮะ
ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอออกมาแต่ว่า ทุกที่มีแต่เรื่องหมายถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิต
ครับ
แล้วเราจะเห็นเลยว่ากระแสการเมืองโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปอยู่กระแสที่เป็นขวาจัดมากขึ้น
ฮะฮะคือพี่บุญรัตน์
นะคะ พวกที่แบบว่า
ที่ว่าสนใจขับ
ไม่ยอมอยู่ร่วมโลกกับฝ่ายที่มีความเห็นตรงกันข้ามอะไรพวกนี้ออกมา
ใช่ พี่บุญรัตน์ที่ว่าติดใจข่าวเนี้ยเพราะว่ามันเป็นรถระเบิด
นะคะ
แต่ว่าเอาล่ะเขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นคาร์บอมแต่ มันฟังดูแล้วมันใช่อ่ะ ถ้าคาร์บอมเนี่ย
ใช่เขาเขียนข่าวเนี่ยพยายามไม่บอกว่าเป็นอะไรเลย
ใช่
นะคะ
คือถ้าคาร์บอมเนี่ยมันรถมันไม่ระเบิดเองอะพี่บุญรัตน์แล้วคนบนรถเสียชีวิตด้วย2คนถ้ามันเป็นคาร์บอมก็แสดงว่ามันมีคนทำให้ระเบิดแต่ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุมันก็ไม่น่าจะระเบิดใหญ่เอาว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยทางฝั่งรัฐมนตรีกระทรวงความปลอดภัยของแคนาดาเนี่ยคุณโดมินิกเลอบลองเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าอย่างไรก็ตามคาดเดาเหตุผลคือเขาจะไม่คาดเดาเหตุผลที่ยังไม่รู้ข้อมูลชัดเจนแต่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงมากร้ายแรงมากเป็นสถานการณ์ร้ายแรงมากดังนั้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุพี่บุญรัตน์ มันน่าตกใจอ่ะ
คือปกติเนี่ยเส้นทางข้ามแดนระหว่างสหรัฐกับแคนาดาถือว่าปลอดภัยมากเรียกว่า
ที่นั่นปลอดภัย
แทบไม่มีอะไรแต่จะมารุนแรงมากตอนที่เหตุการณ์หลัง 11 กันยา
ครับ
ตอนนั้นคือเพราะว่ามีการเดากันนะคะว่ามีบางส่วนที่ลอบข้ามแดนเข้ามาจากฝั่งแคนาดาเพราะถือว่าตอนนั้นไม่ได้เข้มงวดอะไรเลย
ครับ
นะคะ
ครับ
จะ เม็กซิโกเนี่ยจะเข้มงวดมากแต่ฝั่งแคนาดาเนี่ยถือว่าเหมือนกับโอ้ยเราผิวขาวเหมือนกัน บ้านเมืองอยู่อย่างนี้ไม่มีเรื่องแต่หลังๆเนี่ยชายแดนสหรัฐกับแคนาดาต้องปิดหลายครั้ง
ครับ ครับ
ปิดเพราะว่าเกิดเหตุอย่างนี้ค่ะ เกิดเหตุรุนแรงโดยไม่คาดหมายจนรู้ว่าต่อไปนี้ไม่ใช่แหล่งข้ามแดนที่ปลอดภัยที่สุดอีกต่อไป
ห้าครับ
นะคะเผลอเมื่อไหร่ก็เกิดเรื่องเผลอเมื่อไหร่ก็เปิดเรื่องคือเขาไม่ได้บอกว่าเป็นฝีมือชาวแคนาดา
อืม
แต่เป็นฝีมือของอาจจะเป็น พวกต่างด้าวที่อยู่ในแคนาดา
อืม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 
นะคะเราไม่ระบุสัญชาติเราไม่ระบุอะไรพวกนี้
ห้าห้า ครับ
แล้วก็อาศัยแบบว่าข้ามแดนมาก่อการในอเมริกา
ห้า
ค่ะ
ห้าห้าแล้วปรากฏว่าแหม่ คุณแหม ท่านนายกท่านชื่ออะไรนะผมลืมแล้วที่ท่านก็ใส่
จัสตินทรูโดค่ะ
จัสตินทรูโดวันนี้ผมความจำไม่ดีมากพี่เวลาเพิ่งฟื้นไข้ <laughs> ท่านเพิ่งเจอกับนายกเศรษฐาใส่รองเท้าประชันใส่ถุงเท้าประชันกันอยู่ดูสิปกติก็เชียร์กันอยู่
ต้องใส่ถุงเท้าแดงนะคะ
ถูกครับประชันกันของเขาเขาชอบใส่ลาย คือความที่ ท่านเองก็เพิ่งออกมาพูดเรื่องการเมืองโลกไปวันก่อนก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยไปที่ฉนวนกาซาด้วยแล้วก็แน่นอนเป็นห่วงเป็นใยเด็กๆซึ่งถือว่าเป็นความกล้าหาญนะเพราะว่าการที่จะเลือกจุดยืนแสดงจุดยืนที่ชัดเจนออกไปเนี่ยบางทีแล้วมันก็เหมือนเป็นการเลือกข้างใช่ไหมพี่บุญรัตน์แน่นอนว่าบางทีมันก็ส่งผลกลับมาในหลายด้านอย่างเราเองตอนที่ท่านนายกเศรษฐาเลือกประนามก็แน่นอนต้องรับผลกระทบแต่ของเราเองเราก็มีคนที่โดนจับตัวประกันแล้วก็เราจะปล่อยตัวประกันกันดังนั้นเดี๋ยวมันจะไปกระทบตัวประกันอันนี้คนก็เตือนกันท่านนายกท่านก็เข้าใจอืม
คือตอนนี้ ทำอะไรต้องระมัดระวัง
ใช่ใช่ใช่ฮะ
นะคะ วันจันทร์เนี่ยวันลอยกระทงปรากฏว่าสถานทูตอิสราเอลเขาจะจัดประเพณีลอยกระทงของเขาบ้าง
ครับ ครับ
นะคะแต่เขาเลือกเชิญแขกแล้วเขาจัดกระทงให้แต่ว่าที่เราไม่ชอบใจ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือท่านบอกว่าในงานลอยกระทงเนี่ย จะมีกระทงที่ปักธงชาติอิสราเอล200กว่าคนคือจำนวนชาวอิสราเอลที่เสียชีวิต
โอ้
นะคะ
ครับ
แล้วก็มีธงชาติไทยเนี่ยก็คือจำนวนคนไทยที่เสียชีวิต
ครับ
ซึ่งเราไม่เห็นด้วยกับการที่เอาประเพณีไทยนะคะในการขอขมาพระแม่คงคาเนี้ย
อือฮึ
มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองของคุณ
อ๋อ
ถ้าคุณจัดลอยกระทงแต่แล้วคุณเขาเชิญแค่นักข่าวไม่กี่คนนะคะ
ครับครับ
เขาต้องเลือกคนต้องตรวจคุมเข้ม
อืมอืม
2 อาทิตย์ก่อนก็ไปสถานทูตอิสราเอลโอ้โหถูกกันอยู่ข้างนอกเลยค่ะ
ครับ
คุณนัดเชิญเราไปคุยแล้วคุณแบบปฏิบัติกับเราอย่างนี้เราก็รู้อยู่เพราะก่อนนั้นไปทำข่าวที่สถานทูตอิสราเอลประจำ
ฮ่าฮ่า
แต่เขาให้เข้าไปแล้วเขาตรวจเข้มเราไม่ว่าแต่นี่คุณไม่ให้เหยียบแม้กระทั่งเข้าไปในตึกคุณต้องอยู่นอกตึกไปหาที่นั่งตรงไหนตรงไหนตรงริมทางอะไรเองอะไรพวกนี้ไป
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
แต่ที่นี้หมายถึงว่า คุณจัดลอยกระทงเราก็ยินดีนะคะที่ทูตต่างชาติเห็นประเพณีไทย
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะคะ
ฮ่า
จัดอย่างนี้ออกมาแต่คุณไม่ควรจะนำเรื่องปัญหาสงครามของคุณนั่นแหละมาผูกพันกับเรื่องนี้
เออเข้าใจ
เราไม่รู้ว่านักข่าวคนอื่นอยากไปหรือเปล่า
ครับครับ
นะคะ
ครับ
ท่านก็ไม่ได้เชิญเราแต่เชิญอีกคนหนึ่งนะคะ
ฮะ ท่านอาจจะไม่เข้าใจดีนักเพราะว่า
คือถ้าเป็นไปได้ก็คือบอกว่าบอยคอตอย่าไป
อืมอืม โอ้เพราะจริงๆแล้วเป็นการขออภัยพระแม่คงคาหมายถึงว่าเราทำผิดอะไรกับสายน้ำวันนั้นเราก็ขออภัยไปแล้วก็ผลนั้นก็เหมือนกับลอยทุกข์ลอยโศกแต่จริงๆเป็นการขออภัยสายน้ำเพื่อให้เห็นคุณค่าของสายน้ำอ่ะ
ใช่ค่ะขอขมาขออภัยขอขมาค่ะ
ขอขมาฮะ คือเหมือนกับเราเห็นคุณค่าสายน้ำเรามีพระแม่โพธิ์ศพพระแม่ธรณีบีบมวยผมพระแม่คงคาเป็นสามพระแม่ที่เป็น
ใช่ค่ะ
ที่สุขของเราเนี่ยนะสาม
สตรีเป็นใหญ่
พระแม่ เออใช่สตรีเป็นใหญ่ ก็เอาเข้าใจพี่บุญรัตน์เข้าใจ ประเด็นพี่บุญรัตน์ด้วยฮะทีนี้ในแง่ของฮามาสกับอิสราเอลรอบนี้กำลังจะปล่อยตัวประกันใช่ไหมครับพี่บุญรัตน์ครับพี่บุญรัตน์
โอ้เป็นข่าวดีนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากในรอบกว่าเดือนแล้วอะค่ะที่บอกว่าผลสุดท้ายของการ
อืม ครับ
การที่มีการสู้รบกันเนี่ยก็คือจะต้องจบลงด้วยการเจรจา
ครับครับ
นะคะ แล้วก็วันศุกร์คือวันพรุ่งนี้ค่ะจากเดิมที่บอกว่าจะมีการ ปล่อยตัวประกันแลกกันอยู่นะคะวันนี้เขาเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้
ครับ
คือมีบอกว่าอิสราเอลเนี่ยเขาตกลงแล้วเห็นชอบหยุดยิง4วันนะคะ
ครับ
แลกกับการที่ฮามาสจะปล่อย50ตัวประกัน50ตัวประกันนี้คือต้องเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นเด็ก
ฮะ
ชาวอิสราเอลนะคะ
เออ
หรือไม่ก็เป็นพวกถือสองสัญชาติของอิสราเอลยังไม่ใช่เกี่ยวกับชาวต่างชาตินะคะ
โอ้
อันนี้หมายถึงหยุดยิง4วัน
ครับ
แลกกับการที่เขาจะก็ทุกครั้งนะคะคือการแลกนักโทษกัน
อะฮะ
เมื่อปาเลสไตน์เมื่อฮามาสยอมปล่อยตัวประกัน50คนที่เป็นเชื้อสายยิวนะคะ
ครับ
ทางอิสราเอลก็จะปล่อยนักโทษยิว ที่ถูกจับนักโทษปาเลสไตน์ที่ถูกจับกุมคุมขังมานานมาก
อืม
นะคะ
ครับ
300คนจากที่ถูกจับขังนานมา 8,000 กว่าคน
อือฮึ
แต่คนที่ได้รับการปล่อยตัวคุณส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นน่ะ
ฮะ
อายุ14ก็มี
เออ
อายุ16ส่วนใหญ่16ถึง 18มีอยู่30กว่าคนเป็นผู้หญิงแสดงว่าก่อนนั้นเนี่ยชาวปาเลสไตน์ถูกกวาดจับเยอะแยะในข้อหาที่เขาอ้างว่า
ครับ โอ้
ข้อหาคือพกพาอาวุธโดยผิดกฎหมายกระตุ้นยั่วยุ
ฮะ ครับ
หรือไม่ก็บางคนก็เจอข้อหาว่าพยายามฆ่าหรือไม่ก็บอกว่าเป็นสมาชิกของฮามาส
เออ
ซึ่งไอการที่บอกเป็นสมาชิกฮามาสเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีใครมีประวัติว่าไปสมัครเป็นสมาชิกขององค์กรใดองค์กรหนึ่งเลยแต่คุณตั้งข้อหามานะคะ
อะฮะฮะ
แลกกับ300คนแล้วก็หยุดยิง4วัน
ครับ
นะคะ
ฮะ
ถ้ามองในแง่ดีก็คือนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะ มีต่อไปก็จะมีการหยุดยิงมีการอย่างนี้ต่อมาแล้วก็ยังบอกว่าเนี่ยช่วงหยุดยิงก็ให้ส่งน้ำส่งอะไรอาหารเข้าไปได้แต่ก็กำหนดเวลาอยู่เหมือนกันนะคะ
ฮะ อืม
ว่าวันหนึ่งได้กี่เท่าไหร่เท่าไหร่ออกมา
ครับ
ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ครับ หลังจากนี้ไปพี่บุญรัตน์ดูแล้วทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อคือแน่นอนว่าเขาก็พูดตลอดว่ามันไม่ใช่หยุดยิง ceasefire คือไม่ได้หยุดยิงไปเลยนะแต่ว่ามันหยุดมันหยุดมันหยุดโจมตี4วันเนี่ยแล้วก็แลกเปลี่ยนตัวประกันปล่อยเชลยกันเนี่ยนะฮะแลกเปลี่ยนเชลยหลังจากนั้นจะไปยิงถล่มกันต่อพี่บุญรัตน์ <laughs> โอ้แต่ตัวที่หัวเราะนี่หมายถึงว่า
คือความน่ากลัวอยู่ตรงนี้พี่เนทันยาฮูยังบอกว่า
ฟังแล้วมันแบบโอ้ เศร้า
จะไม่ยอมหยุดยิงจนกว่าจะ เรียกว่ากำจัดฮามาสคนสุดท้ายได้
ให้หมดไป
แล้วคุณเอาอะไรมาตรานะว่าคนนี้คือฮามาสไม่มีฮามาสแล้วที่ร้ายที่สุดคือคุณไม่สนใจกฎหมายสากล
เฮ้อ
กฎหมายว่าด้วยโรงพยาบาลความปลอดภัยพื้นที่ที่จะรักษาคนเจ็บคนป่วยคุณส่งทหารไปยึดโรงพยาบาลแล้วก็มีการถล่มด้วยมีการยิงใส่โรงพยาบาลแล้วคุณก็อ้างว่าเป็นเชื่อว่า เป็นแหล่งซุกซ่อนอาวุธจำนวนมหาศาลเป็นแหล่งซุกซ่อนของ ฮามาส แล้วปรากฏว่าพอหลักฐานมาปรากฏปั๊บมีปืนไม่กี่กระบอกจากคุณที่บอกว่าเป็นที่ซุกซ่อนของคลังแสงอะ
ครับ อ่า
แต่ไม่เจอตามนั้นพอจะไม่เจอตามนั้นคุณก็อ้างว่า โอ๊ยเดี๋ยวค่อยๆค้นจริงๆคุณก็ค้นหมดแล้วอะ
ฮะ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวว่าคุณจะสร้างหลักฐานแล้วคุณอ้าง ความที่เหนือกว่าไง
ครับ
แล้วคุณพูดได้ยังไงว่าจะจนกว่าจะกำจัดฮามาสคนสุดท้ายแล้วอย่าลืมว่าฮามาสมีสองส่วน
ฮะ
ฮามาสหนึ่งคือผู้บริหารฉนวนกาซาที่ชาวปาเลสไตน์เลือกมา กับฮามาสอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่นิยมความรุนแรง
อ่า
นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะบอกกำจัดฮามาสทั้งหมดคือคนที่ฝ่ายสันติคุณก็เหมารวมว่าจะต้องกำจัดด้วยหรือ แล้วคุณเอาเหตุผลอะไรที่จะไปฆ่าเขาทั้งหมดตอนนี้คุณเนี่ยก้าวข้ามการป้องกันตัวเองและเป็นการที่ไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างที่คนกำลังตั้งข้อสังเกต
ครับ อืมอืมอันนี้ก็ไม่ได้ คือพี่บุญรัตน์พูดไม่ได้ต่างกับประชาคมโลกจำนวนมากตัวแทนหลายๆชาติ ร้อยกว่าชาติอย่างที่โหวตกันไปหลายรอบเนี่ยนะฮะในสหประชาชาติหรือถูกวีโต้บ้างในบางยติเนี่ยก็ว่าไปแต่ว่า มันมีเดี๋ยวนี้มันมี digital footprint ถูกไหมพี่บุญรัตน์หมายความว่าคือก่อนหน้านี้เขาลง ไอ้ภาพกราฟิกที่บอกว่าใต้โรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นศูนย์บัญชาการและมันมีอุโมงค์ใต้ดินหลายชั้นและน่าจะเป็นที่เก็บตัวประกันก็เลยบุกเข้าไปในโรงพยาบาลทีนี้ปรากฏว่าคือผมก็กลับไปย้อนดูไอ้คลิปที่เขาปล่อยออกมาที่มันมีอุโมงค์หลายชั้นมันไม่มีอุโมงค์คือตอนนี้ยังไม่เห็นว่ามันเป็นอุโมงค์หลายชั้นแล้วเป็นศูนย์บัญชาการ แล้วก็เป็นที่เก็บอาวุธหรือเก็บตัวประกันซึ่งตอนนี้ลงไปถึงประตูเจอประตูใต้ดินแล้วแต่ยังไม่ได้ลงไปต่อเราก็ไม่รู้ว่าเขาลงไปหรือยังแต่ว่าเขายังไม่ได้แถลงข่าวต่อเนื่องจากนี้ มันก็เลย
คือคำว่าอุโมงค์เนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ
ฮะฮะ
อุโมงค์เนี่ยมีสองแบบ แบบนึงก็เหมือนกับที่ในใต้นิวยอร์กใต้ปักกิ่งใต้มหานครที่เขาเหมือนสร้างเมืองใต้ดินน่ะสำหรับหลบภัย
อ่าอ่า ฮะ
ใช่ไหมคะเป็นเมืองใหญ่ที่อยู่ได้แล้วก็ชาวปาเลสไตน์จะถูกถล่มบ่อยเขาก็จะมีเมืองที่ก็เหมือนกับห้องใต้ดินน่ะแต่เป็นเหมือน
มีหลบภัยมีเอาไว้กันน้ำท่วม อ่า ครับครับ
สถานที่ใหญ่ๆที่มาอยู่กันหลบภัยอยู่
อ่าอ่า ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นอุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์ที่คุณบอกว่าใช้เป็นเส้นทางรอบข้ามแดนเป็นอะไรพวกนั้นนั่นเป็นสองส่วน
อือฮึ
แต่คุณพูดคำเดียวเหมือนกับว่าทุกแห่งเป็นแหล่งก่อการร้ายหมด เหมือนคุณตราหน้าว่าฉนวนกาซาคือแหล่งก่อการร้ายเป็นที่ซ่องสุมก่อการร้ายแล้วชาวปาเลสไตน์ที่รักสันติเขาเป็นชาวปาเลสไตน์เขาอยู่พื้นที่ของเขาเขาอยู่บ้านของเขาละ คุณไปเหมารวมได้ยังไง
อืม
นี่คือความน่ากลัวของการใช้คำเหมารวมนะคะ
อืมอืม
แล้วเราก็เหมือนกับสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองออกมาแน่นอนคุณก่อนนั้นคุณโดนถล่มครั้งนี้ก่อนนั้นคุณก็ก่อนสาเหตุที่จะโดนปาเลสไตน์โจมตีเมื่อวันที่7เนี่ย
ฮะ
คุณก็ไปไล่ขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้าน แล้วคุณออกจากบ้านทั้งที่ในเยรูซาเล็มตะวันออกด้วยบ้านพักเขาแล้วศาลก็บอกเลยว่ารัฐบาลอิสราเอลไม่มีสิทธิ์ทำแต่คุณจะทำอ่ะ
อืม อืม
แล้วคุณก็ยังส่ง ใช้เรียกว่าทุกวิถีทางในการขยายนิคมยิวไป ในเขตยึดครองของฉนวนกาซา
อืม
แล้วคุณบอกไม่ได้เข้าไปในฉนวนกาซาแต่คุณเจาะลึกเข้าไปทุกพื้นที่แล้วบางทีใช้ถล่มด้วยเอาเครื่องบินไปใช้ทิ้งระเบิดถล่มทั้งหมู่บ้านเพื่อจะมาสร้างมาเป็นนิคมยิวอ่ะ
ฮะ
นี่คือสาเหตุที่คุณทำมาตลอดโดยเฉพาะในยุคของรัฐบาลเนทันยาฮูที่สนิทกับอเมริกาตั้งแต่ยุคทรัมป์แมททรัมป์นี่ยกย่องมากอย่างงู้อย่างนี้ออกมา
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นชนวนเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะวันที่7แต่ก่อนหน้านั้นนะคุณกระทำมาตลอดเวลาแล้วชาวปาเลสไตน์ไม่มีที่อยู่เหรอเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองเหรอ
ฮะ อืมอืมอืม ฮะฮะก็เป็นเหตุให้
แน่นอนวิธีป้องกันตัวเองของคุณเนี่ยของปาเลสไตน์อาจจะแรง
เขาลุกขึ้นอืม ครับ
ในแง่ของวันนั้นเนี่ยคุณใช้ระเบิดคุณอะไรพวกนี้ออกมา
อืมอืม
นั่นคือความรุนแรงซึ่งแน่นอนไม่มีใครเห็นชอบ
ครับใช่ใช่
แต่ขณะเดียวกันมีใครเข้าไปยื่นมือบ้าง
อืม
เพราะว่าพวกนี้ไม่ค่อยเป็นข่าว
ฮะ
เหมือนก็เป็นข่าวรายวันโดยกระทำไปอย่างนี้ออกมานะคะค่ะ
อืมอืม ซึ่งถ้าบอกว่าปกป้องชาวยิวคือมันก็ฟังดูแล้วเหมือนดีคือปกป้องชาวยิวคือปกป้องคนอิสราเอลที่ถูกฮามาสทำร้ายก็เลยต้องบุกเข้าไปแต่นี้ไอ้การบุกเข้าไปแล้วคือเด็กตายไปมากกว่า5,000คนนี่มันฟังแล้วคุณตอนนี้คนตายเป็นหมื่นๆและในนั้นเป็นเด็กแบบ
ใช่ใช่ คุณแม่มีสืบสายพันธุ์เลยอ่ะ
70% โอ้อันนี้ก็น่าตกใจเกินไปมันก็เลยอย่างที่ชาวโลกอีกก็แล้วกันนี่ผมอ้างชาวโลกตลอดนะพี่รัฐที่เราคุยกันเหมือนที่ชาวโลกคุยนะ <laughs> จำนวนมากแต่ขณะเดียวกันมันก็มีกลุ่มขวาที่ลุกขึ้นมาต้านอิสลามเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะหมายความว่า
ใช่ค่ะก่อนจะถึงอันนั้นเนี่ยจะมาขอพูดนิดหนึ่งว่าตอนนี้
คือมัน อืม
จีนเนี่ยเสนอตัวมาเป็นคนที่จะคลี่คลายสถานการณ์นี้
อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนยูเครนเนี่ยจีนยังแค่เสนอเงื่อนไขแต่จีนไม่ได้นู่นออกมามากมาย
ครับครับครับ
แต่ ในอิสราเอลครั้งนี้เนี่ย
ฮะ
จีนเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศซาอุ
อ่าใช่ ครับ
และมีเจ้าหน้าที่ทูตระดับสูงของกลุ่มประเทศอาหรับไปปักกิ่ง
อ่า มี OIC แล้วก็กลุ่มอาหรับอ่าครับครับครับ
ไปคุยกันหาแนวทาง นี่คือบทบาทของจีนที่จะเข้ามาในฐานะ
ฮะ
ผู้สร้างสันติภาพ
ครับ
แทนองค์การระหว่างประเทศอย่างเช่น UN แทนสหรัฐที่คุณจริงๆคุณหนุนหลังสหรัฐมองมาจีนเสนอบทบาทจะบอกว่าต้องคลี่คลายด้วยการเจรจาทางการทูต
อือฮึอือฮึ
ไม่ใช่ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ฮะ
แล้วคุณ ทำตามมากยิ่งกว่าอีกนะคะถล่มแรงยิ่งกว่าอีก
ฮะ
จนกระทั่งตอนนี้เกิดผลกระทบย้อนกลับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องกระแสย้อนกลับเหมือนกันคือกลุ่มขวา
เออ ครับ
กลุ่มนิยมที่ชาตินิยม กำลังมาแรงอีกนะคะคือที่เนเธอร์แลนด์กับที่อาร์เจนตินา
ครับ ฮะ
เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะปรากฏว่าพรรคการเมืองที่เป็นพรรคขวาจัด
ครับ
ที่ต่อต้านอิสลามอะค่ะ
ฮะ
ชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย
อา
นะคะ
ครับ
จากเดิมเนี่ยที่แบบว่าทุกทีไม่เคยเป็นเสียงข้างน้อยมาตลอด แต่ครั้งนี้ผลการทำ exit poll เนี่ย เนเธอร์แลนด์ปรากฏว่าพรรคขวาจัดได้ชนะ ซึ่งเหมือนกับอิตาลีมีการเลือกตั้งเมื่อปี2 ปี ปรากฏพรรคขวาจัดที่ได้นายกผู้หญิงขึ้นมา แล้วก็ต่อต้านอิสลามเหมือนกัน ก็ขึ้นมาเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะคะว่าเป็นกระแสตีกลับออกมา
ฮะ ครับ
ทางฝั่งของทางยุโรปอีกประเทศหนึ่ง อาร์เจนตินาซึ่งเพิ่งจะเป็นสมาชิกของกลุ่มบริกส์ ที่เป็นกลุ่มที่3ที่จะขึ้นมาคานอำนาจกับกลุ่มตะวันตกของสหรัฐและยุโรปเนี่ย
อา ครับครับ
ปรากฏว่าจู่ๆก็กระแสหวนกลับเหมือนกันนะคะ
อืม
ได้คนสุดโต่งที่เป็นพวกขวาสุดโต่งเนี่ยขึ้นมาชนะเลือกตั้ง
ฮะ
ฮาเวียร์มิเร่นะคะฮาเวียร์มิเร่ที่เขาบอกว่าเหมือนมิกแจ็คเกอร์เลยค่ะทั้งทรงผมทั้งหน้าตา
ครับ <chuckles>
นะคะเขาบอกว่าจะเอาเรื่องเสรีภาพกลับมา
ฮะ ครับ
ประเทศจะเป็นเอาโมเดลเสรีภาพกลับมา
ฮะ
แล้วปรากฏว่า เขาขวาเขาอะไรพวกนี้รู้ไหมคะ
ครับ
เขาต่อต้านเรื่องการทำแท้งอ๋อไม่เป็นไรนี่เป็นกระแสเรื่องหนึ่ง
อืม
เขาต่อต้านเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ
โอ้ ฮะ
ต่อต้านเรื่องการสอนเพศศึกษา
โอ้
นะคะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เขาเห็นด้วยกับการขายอวัยวะที่ถูกกฎหมาย
ฮะ ฮะ โอ้ฮะ
แต่ที่ท้ายที่ร้ายเลวร้ายที่สุดคือเขาไม่ยอมร่วม สังคนาร่วมเสวนากับพวกซ้าย เขาบอกว่าพวกปัจเจกนิยมทุกคนล้วนแต่เลวทราม นี่พูดเหมือนนักปรัชญา
เออ
คือถ้าไม่ใช่พวกมึงก็พวกกู
ฮะ
พวกมึงล้วนเลวทรามทั้งหมด
ครับ
เพราะว่าถ้าไปยอมให้พวกซ้ายเมื่อไหร่เนี้ย เขาจะกำเริบเสบสารก็ทำลายคุณ
ฮะฮะ
นะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญเขาก็ชนะเพราะว่าเขาก็ยังข้อหนึ่งที่เขาชนะคือเขายืนยันว่าจะทวงคืนหมู่เกาะฟอล์กแลนด์คืนจากอังกฤษ
โอ้โฮ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้กำลังเหมือนยุคก่อนที่มีสงครามฟอล์กแลนด์ที่เจ้าชายแอนดรูตอนนั้น
ครับครับ ฮะๆจำได้ ครับครับ
เป็นนักบินขับเฮลิคอปเตอร์ไปทำร่วมทำสงครามแต่ตอนนั้นทำข่าวอยู่นะครับ
ครับ ครับครับ
แต่เขาจะใช้โมเดลแบบฮ่องกงก็คือต้องใช้ช่องทางการทูตในการเจรจา
ครับ ฮะฮะ
จีนกับ อังกฤษในยุคมาร์กาเร็ตแทชเชอร์จะใช้เวลาเจรจากันร่วม10
ฮะ
ปี
ครับ
กว่าอังกฤษจะยอม คายเกาะฮ่องกงซึ่งเขาเช่า 9 ปี แต่สื่อตะวันตกชอบบอกว่าฮ่องกงเป็นอาณานิคมอังกฤษ
อ่า ครับ
แล้วมาร์กาเร็ตแทชเชอร์เนี่ยก็ไม่มีข่าวออกมานะแต่เราไปอ่านบทความจากที่อื่นคือเล่นแง่จะไม่ยอมคืนให้
อืมอืม
และใช้วิธีบอกว่าเจรจาว่าขอเช่าได้ไหมขอยืดเวลา
อ่าอ่าอ่าจำได้มีรายงานว่าไปถึงเมืองจีนแล้ว
จีนไม่ให้ จีนในยุคของ เติ้งเสี่ยวผิงบอกว่าไม่ให้จ้ะ
ใช่ฮะแล้วประธานเติ้งเสี่ยวผิงไม่ให้ก็เลยเดินเขินๆออกมาบอกเห็นบอกสะดุดด้วย
ล้มเพื่อล้มตรงบันได
<laughs> ใช่ใช่จะสะดุดลงเดินขาขวิดออกมาอันนี้เมาส์มากันเลยแทชเชอร์นะ
นะคะ
คือ อันนี้อาร์เจนตินาผมก็เห็นได้ยินเข้าใจว่าอาจจะเป็นคุณธนงขันทองนะฮะที่ทำข่าวต่างประเทศอีกคนหนึ่งบอกว่ากำลังจะถอยจากบริกใช่ไหมครับพี่บุรัตน์ฮะกำลังจะถอยจากบริก
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งได้รับบริกส์เองนะคะเมื่อต้นปี
เออก็เพิ่งใช่แล้วจะถอยซะแล้ว
มีซาอุคือบริกส์เนี่ยขึ้นมาเพิ่งจะมีคนเห็นด้วยกับบริกส์ตอนสงครามยูเครนนะคะ
ฮะฮะครับ
แล้วอเมริกากับตะวันตกเที่ยวบังคับทั่วโลกว่าคุณต้องไม่เอารัสเซีย
เออ
จะต้องมาสนับสนุนตัวของยูเครนแต่มีประเทศโลกที่สามอย่างรวมทั้งไทยอ่ะเราไม่อยากสนับสนุนใครอยากอยู่เป็นกลางอ่ะ
อืม ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเราจะต้องถูกประเทศมหาอำนาจเนี่ยบังคับโดยที่ไม่มีทางที่จะขัดขืนอย่างเช่นตอนที่อเมริกาจะบุกอิรักบุกอัฟกานิสถาน
ฮะ อ่า
แล้วประธานาธิบดีจอร์จบุชคนลูกเนี่ยพูดมาเลยถ้าไม่ใช่พวกมึงกับพวกกู
อืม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 
พูดภาษาข่าวอย่างนี้นะคะไม่ใช่คำหยาบนะคะ
ห้า ครับครับ
คือไม่มีทางเลือกแต่บริกส์ในสงครามของยูเครนเนี่ยบริกส์คือทางเลือกของประเทศที่อยากวางตัวเป็นกลาง
ห้าห้า
เพราะฉะนั้นแล้วก็ถูกกดดันอเมริกาไปกดดันแม้กระทั่งซาอุจนกระทั่งกลายเป็นว่าไม่มองหน้ากัน
ห้า
เพราะฉะนั้นพอหลัง ช่วงนี้ช่วงปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
กลุ่มประเทศที่อยากวางตัวเป็นกลางก็เลยสนใจที่จะเป็นสมาชิกของบริกส์
อ่าอ่า
เพราะว่านี่คือทางเลือกไงนอกเหนือจากได้ประโยชน์อย่างอื่นแล้ว
ครับครับ ห้า
แล้วอาร์เจนตินาก็เป็นหนึ่งในประเทศ5 ประเทศ
ที่เข้าเป็นสมาชิกใหม่
ที่ได้รับเลือกให้เป็นสมาชิก
มีซาอุมีอะไรต่ออะไรหลายที่ประเทศที่น่าสนใจทีเดียวเรายังคุยกันอยู่เรื่องนี้จำได้แต่นี่เห็นอาร์เจนตินากับลำซะละก็เป็นเพราะการเมืองภายในนี่แหละใช่ไหมฮะคุณมิกแจ็คเกอร์นี่แหละใช่ไหมพี่บุรัตน์โอ้
ใหม่ ค่ะ ใช่ค่ะกระแสขวาจัดพัดมานะคะค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ดังนั้นเนี่ยพอกระแสภายในมันเปลี่ยนลำขึ้นมาเนี่ยไอ้การเมืองระหว่างประเทศมันก็สะดุดไปตามทิศทางได้เหมือนกันโอ้ยวันนี้เข้มข้นแต่หมดเวลาซะแล้วพี่บุรัตน์เดี๋ยวเราค่อย
โอ้ยคุณว่าเลยคุณไปพักผ่อนมากๆ
นัดกันใหม่ เสียงผมแย่เลยใช่ไหม
เสียงเนี่ยบอกเลยเป็นหวัด
ใช่ เป็นหวัดหายแล้วพี่บุรัตน์
แล้วก็หายท้องเสียนะคะหายท้องเสียไวๆ
เออหาย หายท้องเสียหายหวัดแล้วแต่เสียงยังไม่กลับพี่บุรัตน์เสียงอู้
นะคะ ต้องพักผ่อนมากๆค่ะนะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
FM 105 Smile Thailand